ทำไมดูจิตดวงเดียวดูจิตตัวเดียวเนี่ยกลับไปเห็นขันธ์ห้าได้ทั้งหมดเห็นอายตนะได้ทั้งหมด เพราะขันธ์ห้ามันเกิดมาจากจิตนั่นแหละ อาศัยจิต วิญญาณปัจจยา นามรูปัง วิญญาณตัวจิตนั่นแหละ เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป มีกายมีใจขึ้นมาอาศัยวิญญาณตัวเดียว เป็นต้นตอ งั้นเราเรียนที่หัวโจกมันได้นะก็เข้าใจทั้งหมด หลวงปู่เทศท่านเคยสอนนะ ท่านบอกจับที่จิตอันเดียวรู้ที่จิตอันเดียวเนี่ย จิตนะเหมือนจอมแห เราไม่เคยทอดแหเราไม่รู้จักจอมแห แหมันเป็นวงใช่ไหมกว้างๆตรงกลางนะเขารวบขึ้นมา รวบขึ้นมา เรียกว่าจอมแห เวลาเราจับแหเราไม่ไปจับขอบแต่ละด้าน ถ้าจับขอบแต่ละด้านนะทำอะไรไม่ได้ นี่จับที่จอมแหตรงกลางของมันเลยศูนย์กลางของมัน เวลาจะเหวี่ยงแหใช่ไหมก็เหวี่ยงออกไปจับให้ตัวนี้ไหมก็เหวี่ยง มันก็คลี่ออกไปคลุม จอมแหเขาผูกเชือกไว้เอาไว้ลากคืนมา จิตมันเหมือนจอมแหนะจับที่จิตได้ตัวเดียว ได้ทั้งหมดเลยหลวงปู่ดูลก็สอนอย่างนั้นเหมือนกัน ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นก็ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์นั่นเดียวนี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจจิตนะเราก็จะเข้าใจขันธ์ทั้งหมด ถ้าไม่เข้าใจจิตก็ไม่เข้าใจ ยังไม่พ้นนะ ไล่ไปเป็นลำดับลำดับ ถ้าอินทรีย์แก่กล้าดูจิตได้ดูจิตไปเลย ถ้าอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าก็ไล่ไปดูกาย ในกายมีเวทนาพอมีเวทนาเกิดขึ้นนะ ก็มีการตีความให้ค่า แล้วก็มีความปรุงแต่งของจิตชอบไม่ชอบอะไรขึ้นมา จิตก็วิ่งดิ้นรนเข้าไปยึดไปถือ เรียนเป็นลำดับไป ถ้าเรียนลัดได้ก็ลัดเข้าที่จิต เวลา จิตมันเกิดปัญญาสูงกว่านั้น ที่จะเห็นรูปนามเป็นตัวทุกข์ ตรงนี้มันก็เหมือนกันจิตเหมือนจอมแหงนั่นแหละ ถ้าเราเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์นะ ขันธ์ห้าทั้งหมดซึ่งเป็นผลผลิตของจิตก็เป็นตัวทุกข์ทั้งหมดแล้ว รู้ที่เดียวนะปล่อยทั้งหมดเลย